ตั๊กแตนภาพล่าสุดผอมลงมาก นับวันก็ยิ่งสวยยิ่งปังจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวสุดแซ่บตั๊กแตนชลดา ที่หลังจากที่เธอได้กลายมาเป็นนักร้องอิสระ ก็ทำให้แฟนๆได้เห็นความเป็นตัวเองของตั๊กแตนมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่หลายคนเห็นชัดเลยก็คือความแซ่บและความร้อนแรงของตั๊กแตนที่มาพร้อมกับความมั่นใจ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าตั๊กแตนนั้นสลัดคราบของนักร้องสาวลูกทุ่งสายหวานไปเลย ซึ่งลุคของตั๊กแตนในทุกวันนี้บอกเลยค่ะว่าเซ็กซี่มากๆลืมภาพนักร้องอ่อนหวานแบบเมื่อก่อนไปเลยนอกจากนี้ยังขยันมากๆอีกด้วย เพราะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ที่งานคอนเสิร์ตไม่ค่อยมีนั้น ตั๊กแตนก็หันมาทำน้ำพริกปลาร้าขายบอกเลยค่ะว่าน่าทานมากๆ เจ้าตัวมาจะออกมารีวิวแซ่บๆ ชวนน้ำลายไหลตลอด แล้วแค่นั้นยังไม่พอค่ะ เพราะว่าตั๊กแตนนั้นตอนนี้ยังกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มที่ช่วยในเรื่องของหุ่นไปแล้วด้วย ยอดขายดีมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่าปังอย่างต่อเนื่องจริงๆ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นกินเอง จนตอนนี้หุ่นสวยแซ่บมากๆ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าตั๊กแตนนั้นเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยตัวเองเลยด้วย ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ เพราะว่าเจ้าของนั้นสวยหุ่นดี ขายเองก็ใช้เองจริงๆ แล้วนอกจากผลงานเพลงที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องแล้ว ตั๊กแตนยังถูกรับเชิญให้ไปออกรายการต่างๆอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดที่ไปออกรายการร้องข้ามกำแพง บอกเลยค่ะว่าสวยปังมากๆ อย่างก่อนหน้านี้ตั๊กแตนก็ทำเอาแฟนคลับนั้นตื่นตาตื่นใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ออกมาเผยภาพตัวเองในลุคสุดแบ๊ว ผมหน้าม้าแต่งหน้าใสๆอย่างกับสาวอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ลุคนี้บอกเลยค่ะว่ากระชากวัยสุดๆ ดูเด็กลงไปเป็นสิบสิบปีเลยก็ว่าได้ ยอมใจในความดูแลตัวเองเลย ยิ่งนับวันก็ยิ่งสวยออร่าเปล่งประกาย ดูเด็กลงทุกวันทุกวัน